คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณ ดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานัง ธัมมทานังเชนาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณธีรนุชอินวสา ให้คุณโสธรณนคร ให้คุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่ม ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัวร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับนส.สิริสุดาสุขถาวรากร ก็จะได้อนุโมทนากันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลา ฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
รู้ว่าถือบาตรโอ้คงจะต้องการอาหาร คนก็เลยเอาข้าวสารอาหารมาใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้ แต่ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะจะถือบาตรโดยที่ไม่เปลี่ยนเครื่องทรงมีใครใส่ให้ไหมฮะ ไม่ใส่หรอกครับ ฉะนั้นจึงต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องแต่งกายอย่างเชื้อสาย สมณะ ในพระพุทธศาสนา ฉันต้องเข้าใจนะครับ โลกเนี่ยคู่กันกับธัมมะ แต่บางครั้งบางคราวมีโลกอย่างเดียวไม่มีเจ้าอุบัติ นะหมู่สัตว์ก็มืดมนอนธการ หมู่สัตว์ก็มืดมนอนธการ เพราะฉะนั้นเวลาโลกอุบัติมาปุ๊บก่อตั้งมาปุ๊บท้าวมหาพรหมในชั้นอคนิฏฐาพรหม ชั้นสูงสุด ดูว่าโลกใบใหม่เกิดนี้มีพระพุทธเจ้าอุบัติไหม ถ้าหากว่าโลกใบใหม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติท้าวมหาพรหมก็ดีใจหมู่สัตว์ ไม่มืดมนอนธการ แต่ถ้าหากว่า โลกใบใหม่อุบัติ ไม่มีดอกบัวเกิดขึ้นเลยสักดอก ดอกบัวเกิดขึ้นก่อนหมู่สัตว์นะทั้งหลายครับ โลกใบเนี้ย ถ้าจะถามว่าคนกับพืชเนี่ยพืชเกิดก่อนดอกบัวเกิดขึ้นก่อน ดอกบัวเกิดขึ้นก่อน ถ้าดอกบัวมีดอกเดียวคือพระเจ้าอุบัติพระองค์เดียวในโลกใบนี้ อย่างโลกใบนี้มีดอกบัวอุบัติขึ้น5 ดอก มีพระเจ้าอุบัติ5 พระองค์ของโลกใบนี้ งั้นโลกใบนี้ยังไม่ย่อยยับยังไม่สลายไปยังตั้งรองรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปอีก1 องค์ หมดพระเจ้าองค์ที่5แล้วโลกใบนี้ก็ถึงกาลอวสาน เกิดแล้วก็ดับเหมือนกัน เหมือนชีวิตคนชีวิตคนเกิดแล้วก็ดับหมู่สัตว์เกิดแล้วก็ดับโลกใบนี้เกิดแล้วก็ดับ เพราะ เรียกกันว่าโลก ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วเกิดแล้วก็ต้องดับชีวิตเราทุกคนเป็นโลก ใบหนึ่ง คือสัตวโลก เกิดแล้วก็ต้องดับ นั่นคือโลก ตอนนี้มีธัมมะอยู่ข้อหนึ่งชื่อว่าโลกธรรม ผมอ่านว่าโลกธรรมะโลกธรรมะ โลกธรรมะนี่มีอยู่สองอย่าง นะฮะ สองอย่างอย่างหนึ่งเป็นฝ่ายบวกอย่างหนึ่งเป็นฝ่ายลบ ฝ่ายบวกก็คือมีลาภมียศมีชื่อเสียงมีความสุขสี่นะฮะ ฝ่ายลบก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมชื่อเสียงแล้วก็มีความทุกข์ รวมเป็น8อย่างเรียกว่าโลกธรรม8อย่าง ทั้ง8อย่างนี้ ล้วนเป็นที่ เกิดแล้วก็ดับ มีแล้วก็หมด จะเป็นอยู่อย่างนี้ จันเสื่อมลาภก็อย่าเสียใจเดี๋ยวมันก็หมด หมดจากความเสื่อมลาภต่อไปก็มีลาภ มีลาภแล้วก็อย่าเพิ่งหลงเพราะลาภมีแล้วมันก็หมด ดังนั้นเสื่อมลาภมีแล้วก็หมดมีลาภแล้วมีแล้วก็หมด มียศมีแล้วก็หมดเสื่อมยศเสื่อมแล้วเดี๋ยวก็มีอีก เป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มี ต้องการมีลาภสร้างเหตุให้เกิดลาภ ต้องการมียศสร้างเหตุให้เกิดยศต้องการมีชื่อเสียงสร้างเหตุให้เกิดชื่อเสียงต้องการมีความสุขสร้างเหตุให้เกิดความสุข เพราะโลกธรรม มีเหตุให้เกิด และมันเกิดแล้วมันก็ต้องหมดแล้วก็ต้องดับต้องย่อยยับไปนะ นี่คือเรียนธรรมะต้องเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าสอน เพราะธรรมะสอนให้รู้ความเป็นจริง วิชาของวิชาธรรมะเนี่ยนะธรรมะเนี่ยตรัสถึงเรื่องความเป็นจริงสอนถึงเรื่องความจริง วิชาการทางโลกสอนให้ติดอยู่กับโลกให้เกาะอยู่กับโลก ไม่ได้สอนให้พ้นโลก ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะครับฉะนั้นโลกน่ะคือแตกดับย่อยยับ สลายไปหมดไป นะให้เราได้เข้าใจฉะนั้นวิชาการทางโลกจะมาเป็นธรรมะไม่ได้ แต่วิชาการทางธรรมะสอนให้รู้โลกได้ สอนให้รู้โลกได้โลกสอนให้รู้ธรรมะไม่ได้ แต่ธรรมะสอนให้รู้โลกได้ นะเอาตกลง ธรรมัสวนะ เป็นเหตุให้เกิด ผลเป็นบุญอย่างหนึ่งนะฟังธรรมะคือฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ส่วนวิชาการทางโลกนะก็เป็นเรื่องของโลกจะสงเคราะห์เป็นธรรมะหาได้ไหม ไม่ได้ นั่นการทำตามวิชาการทางโลกพ้นทุกข์ไม่ได้ แต่ทำตามวิชาการทางธรรมะพ้นทุกข์ได้ นั่นจะมาสงเคราะห์ว่าเหมือนกันไม่ได้โลกก็ส่วนหนึ่งธรรมะก็ส่วนหนึ่ง แต่อิงอาศัยกันขอให้เข้าใจนะครับ อิงอาศัยกันรู้โลกรู้โลกด้วย รู้ธรรมะด้วยนั่นคือชีวิตของการครองเรือน ถ้าจะรู้ธรรมะอย่างเดียวก็ต้องเป็นชีวิตของการออกจากเรือน ที่เรียกกันว่าปัพพชา นะออกจากเรือนออกบรรพชานะ เอานี่คือ นะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันกับ บุญประการที่8นะฮะ ประการที่9ธรรมเทศนาใหม่ ธรรมเทศนาก็คือชี้แจงแจกแจงบอกธรรมะอธิบายธรรมะ การแสดงธรรมะนะ อันนี้เป็นบุญอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเรารู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้าที่รู้เนี่ยไปบอก บอกแม้แต่บอกให้เขาแผ่เมตตาสิจะได้ดีขึ้นชีวิตนะ แค่นี้ก็ได้ชื่อว่า ธรรมเทศนาแล้วนะ เอาคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ย ไปบอกเพื่อนบอกญาติบอกลูกบอกหลานบอกมิตรบอกบริวาร อันนี้ก็เป็นธรรมเทศนาแล้วนะครับ ธรรมเทศนาขอให้เราได้เข้าใจ ธรรมะคือคำสอนพระเจ้าเทศนาก็คือชี้แจงเอาคำสอนพระเจ้ามาชี้แจง มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานมีบริวารสอนบริวารมีมิตรบอกมิตรมีเพื่อนบอกเพื่อน นี่ก็คือธรรมเทศนา แม้คำเดียวประโยคเดียวก็เป็นธรรมเทศนานะครับนะ ธรรมเทศนา จับหลักไว้ ว่าธรรมะนั้น เป็นภาษาบาลี ธรรมะนั้นเป็นภาษาบาลี ฉะนั้นเรายกบาลีขึ้นมาสักประโยคนึง แผ่เมตตาสิ รักษาศีลสิทำสมาธิสิเจริญวิปัสสนาสิอันนี้ก็ได้ชื่อว่า เทศนาแล้วนะ บอกอรรถบอกธรรมะนี่คือธรรมเทศนานะครับ ฉะนั้นการแสดงธรรมะบอกธรรมะแก่ผู้ที่ประสงค์ฟังธรรมะ แม้การสั่งสอนวิชาการทางโลกที่ไม่มีโทษก็สงเคราะห์เป็นธรรมเทศนาเหมือนกัน เอานี่ปนกัน <laughs> ปนกัน แต่วิชาการทางโลกที่เราไปสอนใครๆเขาด้วยมีเจตนาดีให้เขามี ความรู้ให้เขามีความเข้าใจก็เป็นกุศล ดูที่เจตนานะครับ แต่ว่าวิชาการทางโลกก็คือทางโลก นะทำธรรมะก็คือทางธรรมะ จะวิชาการทางโลกนะเรามีความรู้เอาไปสอนด้วยปรารถนาดีเจตนาดีมันเป็นกุศลตรงนั้น ธรรมเทศนาใหม่จึงเป็นส่วนที่ให้เกิดบุญนะครับ ประการที่10ทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุชุกรรมตัวเนี้ย มันเป็นคำแทน คำว่าสัมมาทิฏฐินะครับ มีความเห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริงอย่างน้อยก็ต้องถึงกรรมสกตาปัญญาเห็นไหมครับกรรมสกตาปัญญาก็คือสัมมาทิฏฐินั่นแหละครับ คือรู้ว่า สัตว์มีกรรมเป็นของตน ทำกรรมดีได้รับผลดีทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว อันนี้ผมใส่ไว้เพราะตำราเขาบอกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เราก็เลยใส่ไว้ ส่วนมากแล้วมักจะพูดกันติดปากติดคำว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว แต่มันน่าข้องใจตรงที่ว่าทำดีมาเกือบจะสิ้นชีวิตไม่เห็นมันจะได้ดีอะไร ทำดียังถูกด่าถูกว่าอีกด้วย ทำดียังถูกใส่ร้ายป้ายสีอีกด้วย ใช่ไหม แต่บางคนก็ทำดีก็ได้ดีจริงๆนะ แต่บางคนทำดีทำไมจึงไม่ได้ดี เมื่อเราเอามาวิเคราะห์วิจัยแล้ว เป็นเรื่องของเหตุผล ทำความดี ความดีมันก็ออกผลให้ได้รับดีแต่มันไม่ใช่ดีวันนั้นเดียวนั้น มันมีผลของความดี นะเหมือนเราปลูกเมล็ดมะม่วงไม่ใช่ปลูกวันนั้นแล้วได้กินวันนั้นไม่ได้ไม่ใช่หรอกครับ มันต้องรอเวลา ฉะนั้นภาพรวมนะขอให้เราได้เข้าใจนะตอนนี้เราเรียนศึกษาถึง กามาวจรกุศล กามาวจรกุศลนี่ ให้ผลไม่แน่นอน แล้วก็แน่นอน ฟังให้ดีนะฮะ ให้ผลแน่นอนแต่ไม่แน่นอน กามาวจรกุศลนะให้ผลแน่นอนแต่ไม่แน่นอน พูดแล้วเหมือนเล่นลิ้น ให้ผลแน่นอนก็คือไม่สูญ ไอ้ที่ไม่แน่นอนคือไม่แน่ว่าจะเป็นวันนี้ วันหน้าเดือนหน้าชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปก็ไม่รู้ นี่ครับ ให้ผลแน่นอน แต่ไม่แน่นอนเรื่องเวลา ให้ผลแน่นอนคือในตัวของกุศลเองนะครับทำอย่างไรต้องได้รับผลอย่างนั้นนี่แน่นอน แต่ผลที่จะให้เนี่ยไม่แน่ว่าจะเป็นอะไรเดือนไหนปีไหนชาติไหน ก็ไม่รู้ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือ ให้ผล ฉะนั้นที่เราทำความดี ยิ่งทำยิ่งเจริญขึ้นก้าวหน้ามีความประสบความสำเร็จต่างๆ ไอ้ที่ทำปัจจุบันเนี่ยยังไม่ให้ผลนะ แต่ที่ทำไว้ในอดีตนั้นนะกำลังส่งผล เราก็เข้าใจว่าทำดีได้ดีจริงๆเปล่าเลย ไอ้ที่ได้ดีเนี่ยเป็นผลของกุศลเก่า ที่เราได้ทำไว้มาส่งผลในปัจจุบัน ไม่ใช่ทำวันนี้เดือนนี้ปีนี้หรอกครับ นี่ฮะถ้าเราสาวหาเหตุผลนะครับจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้น เกิดมาชาตินี้ก็คือ มาทำบุญ เพื่อไว้เป็นกองทุนเอาไว้ใช้ ในเบื้องหน้าต่อไป สำหรับในชาตินี้ก็เอาของเก่ามาใช้ วิสาขา จึงบอกพระคุณเจ้า มาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน นะ เพราะนางอุตส่าห์เคาะอะไรก็แล้วให้บิดาสามีได้เห็นว่าพระผ่านมาหน้าบ้าน ไม่หันเลย นะ บิดาสามีก็ ดื้อเสียเหลือเกิน รู้นะว่าสะใภ้อยากให้เห็นพระ ก็เลย นิมนต์เลยไปก่อนเจ้าค่ะ บิดาของหม่อมฉันกำลังกินของเก่าอยู่ โอ้โห บิดาของหม่อมฉันนะยังบริโภคของเก่าอยู่ แค้นไหมฮะ เพราะความคิดของของเก่าของเศรษฐีนะ หมายถึงอะไร แต่ความคิดของวิสาขาของเก่านั้นหมายถึงผลบุญ นะกำลังกินผลบุญเก่าอยู่ แต่เศรษฐีเข้าใจว่า กินอุจจาระคือของเก่า แหมดูถูกกันถึงขนาดนี้ ไม่ได้เราจะเป็นสะใภ้ กับร่วมชายคาเดียวกันไม่ได้ สั่งฟ้องทันทีเลย ฟ้องนะฟ้องเพื่อขับไล่ อะไรในที่สุดก็แพ้ เพราะความหมายของคำว่าบริโภคของเก่านั้นหมายถึง ใช้บุญเก่ากินบุญเก่าอยู่นะ เราท่านทลายก็เหมือนกันนะเนี่ย กินบุญเก่ามาตั้งแต่แรกเกิดนะ ถ้าไม่มีบุญเก่าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ ถ้าไม่มีบุญเก่าเนี่ยไม่เจริญเติบโตถึงขั้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีบุญเก่าก็ไม่มีลาภไม่มียศไม่มีชื่อเสียงไม่มีความสุขนะฮะ นั้นเรายังมีลาภอยู่บ้างมียศอยู่บ้างมีชื่อเสียงอยู่บ้างมีความสุขบ้างแสดงว่าเรามีบุญเก่าส่งมา เมื่อมีบุญเก่าส่งมาแล้วก็สร้างบุญใหม่เอาไว้เป็นกองเสบียง ที่จะเลี้ยงชีวิตใหม่ต่อไป ลัดนิ้วเดียว ผลบุญคอยอยู่ตั้งแสนโกฏชาตินะฮะ แล้วมันเนี่ยมาเรียนธัมมะเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เสบียงของเราในเบื้องหน้านั้น ถ้าเราศึกษาประวัติ ของ อุบาสกอุบาสิกาหรือ ภิกขุภิกขุณีนะฮะ ที่ก่อนจะปรินิพพานเนี่ยเขาจะกล่าวอุทานไว้ ก่อนปรินิพพานเสมือนหนึ่ง ถอนประวัติของชีวิตไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้ ปรากฏว่า92อสงไขย ไม่เคยไปสู่ทุคติไม่เคยสู่อบายเลย นะ บางท่านเนี่ย 1,000 ชาติ 100,000 ชาติอยู่แต่ ในชั้นดุสิตบ้างอยู่ในชั้นดาวดึงส์บ้าง เป็นแสนแสนชาติเนี่ย สิ้นชีวิตแล้วก็เกิดที่นั่นอีกชีวิตแล้วก็เกิดเป็นแสนแสนชาติ เพราะผลบุญเก่า จากการที่ได้พบพระพุทธเจ้า ได้ฟังธัมมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ ในสังสารวัฏนะ เป็นร้อยๆเป็น92อสงไขยอย่างเงี้ยนะ ยาวนานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผลบุญที่เราทำเนี่ยขอให้เราได้เข้าใจเถอะ เป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตที่เรายังมีกองทุนของชีวิตที่คอยอยู่ข้างหน้าอีกมากมายมหาศาล ดังนั้นกามาวจรกุศลขอให้เข้าใจนะครับ กามาวจรกุศลก็คือกุศลที่ต้องอาศัยกาม อาศัยคุณของกาม กามาวจระนี่อาศัยคุณของกามมาทำบุญ ทำบุญด้วยรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ผุถพารมณ์ ทำบุญด้วยวัตถุ นะ ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดบุญจะเรียกว่ากามาวจระกุศล กุศลที่ต้องอาศัยกาม ส่งผลแน่นอนแต่ไม่แน่นอน นั่นละขยันทำไปเถอะจะทุกข์ยากลำบากไงก็ทนเอาหน่อย ไอ้ทุกข์เนี่ยเป็นผลของกรรมเก่าที่เราได้ทำไว้ ลำบากก็เป็นผลของกรรมเก่าที่เราทำไว้ แต่กุศลใหม่เนี่ย มันยังไม่ออกดอกออกผลต้องรอหน่อย นะ จะรอสักกี่ชาติก็รอไปเถอะได้ผลแน่นอนนะ ทิฏฐุชุกรรม มีความเห็นถูกต้อง ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีปัญญา ในเรื่องกรรม สอนปัญญานะสอนให้มีปัญญารู้ความเป็นจริงเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมที่เรียนมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย จำไม่ได้หลายอาทิตย์แล้วนะฮะ เรียนเรื่องกรรมและผลของกรรมเนี่ย ยาวนานที่สุด เพราะตั้งใจไว้แล้ว ตั้งใจไว้แล้วด้วยความสัตย์จริงฮะ ขอบรรยายเรื่องกรรมและผลของกรรมในหลักสูตรเนี่ยรุ่นนี้นะฮะ ยาวนานที่สุด เพราะไม่แน่ใจว่าจะได้ย้อนกลับมาบรรยายอีกหรือไม่ โดยเฉพาะหลักสูตรอภิธัมมะ7คัมภีร์ ตั้งใจจะสอนเดินหน้าไปตลอดจนกว่าจะจบ7คัมภีร์ เป็นความตั้งใจครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นสักคัมภีร์นะเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นสักคัมภีร์นะ แต่ว่าเอาคำสรุปของพระอนุรุทธาจารย์ ที่สรุปย่อ อภิธรรม7คัมภีร์มาเหลือ เป็นอภิธรรม อรรถกถานิ้วก้อยเล็กเท่านิ้วก้อยนะที่เรียนนะฮะ เล็กเท่านิ้วก้อยนะ ไม่ได้ใหญ่โตเลยนะฮะ เล็กเท่านิ้วก้อยเรียกว่าอรรถกถานิ้วก้อย เนื้อความพระอภิธัมมะอย่างย่อที่สุด ที่เราเรียนนี่นะครับอย่างย่อที่สุด ก็ให้ได้เข้าใจว่า จะเดินหน้าเรื่อยไป จบปริเฉทที่5แล้วก็ขึ้นปริเฉทที่7นะฮะ6เรียนไปแล้วนะฮะ มีข้อมูลอยู่แล้ว ใครอยากจะรู้ปริเฉทที่6ก็ นะฮะลงทุนหน่อย นะหรือไม่ก็ตามติดชมรายการไปเดี๋ยวก็เปิดมาให้ชมให้ฟัง ในปริเฉทที่6เพราะสอนไปแล้วถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นะ นั้นจบปริเฉทที่5แล้วขึ้นปริเฉทที่7โอ้โหทุกคนมีบุญได้เรียนปริเฉทที่7เพราะปริเฉทที่7นี้รวมธัมมะเอาไว้เป็นหมวดหมู่ อกุศลมีทั้งหมด9กอง นะเรียนหมดเลยนะฮะจบอกุศลนะครับบรรลุเลย <laughs> นะเรียนเรื่องของ มิสกะสังคหะอีกนะเรียนเรื่อง สัพพะสังคหะอีกเรียนเรื่องโพธิปักขิยสังคหะอีก วิเชษเหตุนะ นะ จากนั้นใครจบปริเฉทที่7ก็ถือว่าเป็นธรรมกถึกได้ เพราะสงเคราะห์พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมมาลงรวมกันในปริเฉทที่7และจบปริเฉทที่7ก็ขึ้นปริเฉทที่8เรียนเรื่องปัจจัย24ชีวิตทุกชีวิตมีปัจจัยสนับสนุนอยู่24ปัจจัย มีอะไรบ้าง24ปัจจัย ในปริเฉทที่8ส่วนปริเฉทที่9ก็เรียน2เรื่องสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานสิ่งที่เราเรียนนะฮะคอยอยู่ ฉันก็ อดใจหน่อยตอนนี้ เรื่องของทิฏฐุชุกรรมมีความหมายเอาแค่ นาทิ กรรมสกตาปัญญา มีปัญญารู้แจ้งเรื่องกรรมและผลของกรรม ชีวิตที่จะท่องเที่ยวในสังสารวัฏนะฮะ มีปัญญาอยู่เพียงขั้นเดียวเรื่องกรรมและผลของกรรม ปัญญาขั้นนี้เรียกทิฏฐุชุกรรมก็ได้เรียกกรรมสกตาปัญญาก็ได้ ปัญญาขั้นนี้ เป็น วิชาท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ อย่างเพลิดเพลินเสียอย่างเดียว พ้นจากความตายไม่ได้ เสียอย่างเดียว แต่ได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏนะในสุคติเทวโลกนะอย่างต่ำก็มนุษย์อย่าง ขั้นต้นก็ ชั้นจาตุขั้นที่สองก็ดาวดึงส์ขั้นที่สามยามาขั้นที่สี่ดุสิตขั้นที่ห้านิมมติขั้นที่หกปรินิมสติพอถึงปรินิมติแล้วก็ลงกลับมาอีก
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณธีรนุชอินวัสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนวันพรุ่งนี้ ว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกัน ในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัวสร้างมหากุศลอุทิศให้กับนส.สิริสุดาสุขถาวรากรรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์ครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณธีรนุชอินวสาคุณโสธรนนคร คุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย